เออสวัสดีความหรรษาเวอร์บอสที่มีกันเพียง5คน
<chuckles> What
เออ5คนจริงๆนะ โคตรเวอร์บอสสู้ชีวิตมา
มา
ภารกิจนี้คนปักห้ามตุย
ลุย
ห้ามตุยตลอด5 win แต่ถ้า win มากเกินไปก็คือ
ใช่ครับ
win เข้าร่อง
เออ
<laughs> กูถึงกับเฮ้อ
<chuckles>
ไม่น่าใช่นะครับ
ก็ สลึงนึงอ่ะ ให้เล่นเถอะ นะ
อือฮึ
เออ
สลึงนึงอ่ะเออ
จะตายไหมเนี่ยเฮ้ย
นิดหนึ่ง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ไม่ตาย
ทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าเราจะรอดรู้ปะเพราะว่าเรามีลาบทอดคอยเบี่ยงเบนความสนใจยังไงล่ะ
พูดกับเพจด้วยเหรอ
เขาว่ากันว่าจิ้งเหลนได้กล่าวไว้ว่าลาบทอดอร่อยเหาะ
เดี๋ยว เอาแล้วไงมันหันหัวมาหาผมแล้วเนี่ย
ลาบทอดอร่อยเหาะ
ผมมีห้าคนผมน่าจะตาย20อะ
ลาบทอดแซ่บๆใจเย็นสู
คิวที่หนึ่ง
ไปแล้วฮะเป็นไง
นัก
อนาคตดาวไม่ผิด
<chuckles> งั้นก็ไม่ใช่
แม่น
แม่นเหลือเกินแม่นเหมือนจับวางทำไมดาวหวยมันไม่ง่ายอย่างนี้
ปล่อยผมไปนะครับคุณมังกร
ก็ต้องขยันบูบี้ดับเพลิงเล็กน้อยอะฮะ เฮ้ยหนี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 
ระเบิดพร้อมแล้วครับพี่
ระเบิดพร้อมแล้วจ้า ทำ damage ได้เลย
เออรู้สึกเร็วขึ้นกว่า ตะกี้นี้นิดหน่อยหลังก่อนบักระเบิด เลือดบอลนั่นสิครับพี่
ใช่แล้ว น้องเห็นนั่นไหม77
แรงมากเลยครับ ไวมากเลยเนี่ยนี่ขนาดคนเล่นแค่5คนเอง
เออภารกิจนี้ห้ามตุย
เออ
ยกเว้นลาบทอด
ไม่นะ โอ้โหผมตายได้ใช่ไหม
ครับทอดห้าม ตายนะครับ คนยิงทำ damage
อ้าว
แล้วว่าแต่พอจะเสียงรอกันทำไมครับเนี่ย
อ๋อ เพื่อปลุกความฮึกเหิมในใจคุณ
เกือบกดเลือดไป
<laughs> กูเกือบเพื่อนเจ็บจัง
เกือบกดเลือดไปทันพี่
เฮ้ยเฮ้ยกูซี่โอ้กูซี่กูซี่เออเกือบเอาป้อมออกไม่ทัน ทำไมมันลุ้นหัวใจตึกตักขนาดนี้
เกือบเลย
โอ้ my god
เฮ้ยมีคนมาช่วยคนหนึ่งดีใจจุงเบย
feeling แบบว่าประชากรขาดแคลน
<chuckles>
เออ
ไม่ไหวครับพี่ไหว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 
ไหวดิ ไหวดิ
มีลากท่อทั้งคนจะกลัวอะไร
เออใช่มีลาบทอดล่อเป้าทั้งคนจะกลัวอะไร
อุ๊ย
นะ
เรา
ล่อเป้าเลย <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
ฟังดูมีประโยชน์แปลก
มีสิ เป็นวินที่ต้องการน้องมากๆเลย เพราะว่าลาบทอดมีเสน่ห์ไงล่ะ จริงเหลไม่ได้กล่าว
เออ
ๆบีบีก็เอาเองครับ
เออไม่ได้กล่าวเอง แชทงานก็เด้งจังวะ ฟับเขาให้
เรียบร้อยอร่อยเหาะ
และก็เป็นลาบทอดอเกน บอกเลยภาคสนุก
ไม่ว่าจะอยู่ซ้ายหรือขวาอยู่หน้าอยู่หน้าหรือหลัง
เออ แล้วก็ลาบทอดอีกครั้ง
ไม่เล็งตรงอื่นเลยอะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็เถอะ
เก็บปืนเก็บปืนไปเออ
หลบมุมหลบหลบมุมที่เขาว่ามังกรไม่โดน damage มันก็ไม่รอดอยู่ดี
ไป เสาตรงไป
เฮ้ยผมตายเอา damage ก่อน
ม้ามีประโยชน์ทันที
เอา stack เอา stack
เออ หืม หืม โอ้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 
มันรู้สึกเร็วว่าคนเต็มห้องเลย
คิดไปเองคิดไปเอง
เราน่าจะคิดไปเองพี่เพราะคนบักระเบิดหรือเปล่า
เออคิดไปเอง ใช่
ท่านก็แค่ไอ้นั่นเองจิตปรุงแต่งเองคิดเองหรือเปล่า
ฟับ ลาบทอด again
เรียบร้อยแล้วก็เป็นลาบทอดอีกครั้ง
จิตปรุงแต่งครับพี่
MVP ครั้งนี้ได้แก่ลาบทอด
จิตปรุงแต่งอะไรล่อไป กี่ตัวสี่ตัว
จิต
4 คิว เนื้อหอมเหลือเกิน เป็นวันๆของพวกเราที่จะลง World Boss ตอน สองทุ่มครึ่ง แต่รู้สึกว่าวันนี้
คนหายไปไหนกันเบิร์ด
คนน้อยเออคนหน่อย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ที่เห็นว่าวันนี้บั๊กหลุดกัน7-8รอบตั้งแต่อัปเดตเซิร์ฟมา
ใช่เหรอครับ แก้เหรอครับ
เห็น เห็นคนลงในเพจไอในกลุ่มอยู่ว่า อัปเดตมา login แล้วก็หลุด เล่น game ก็หลุด
โอ้ ทำได้ไงวะเนี่ย
ล็อกอินอะปกติ แต่ตอนเข้าเริ่มเกมมันหลุดทั้งห้องเลย
<chuckles>
ใช่ก็เห็น คนมันก็เลย ไม่เล่นกันแล้วมั้ง
เออ
หลุดกันเยอะ
ถือว่า game นี้ทำมาดีฮะ
ทำไมอีกเกินไป
ยอยักษ์การัน
ดี
ดีไปหมด
ดีอย่างหลงเลย
อาจจะโดนลงอะอาจจะโดนเล็งวะเนี่ยกูกลัวโดนเล็งเลย
ดีจริง
ไม่เป็นไร เล็งมาที่ผมเลยคุณมังกร
ๆ ทำไมเสียงดูแลดูเหนื่อยล้าอย่างนั้นล่ะ
เล็งมาที่ผม
ทำไม
เข้ามาที่หัว
เลยครับ ใช่ นี่อะพี่ฮะ
เล็งมาที่ผมเลย ผมจะแบกรับไปเองเนี่ยเหรอกู
ใช่แล้ว
เสียงโคตรได้อะพี่
ไหนๆก็ลาบ
<laughs> เสียงได้อะเสียงได้
ก็ดูทั้งห้องอ่ะทั้งห้องตายตายห้ามีผมตายไปสี่อ่ะ
พี่กันตายหนึ่ง
โอเพนเสาหนึ่ง แล้วก็โอเพนเสาสอง ตามด้วยเสาอ่ะ คาซีน
เออ จะไหวก็ไหวได้นี่หว่าหกคนเองนะนี่
ขอบคุณที่บักระเบิดนะครับ
ฉันบอกแล้วว่าไหว ไหวที่แปลว่าคนบักห้ามตุย
อันนี้คือ challenge พวกเราใช่ไหมพี่ challenge โอ๊ตกับพี่ใช่ไหม
ใช่ challenge แบบงงๆ ปกติไม่ challenge อย่างนี้นะน้องเอ๋ย งงมาก
คนบักห้ามตุยแม้แต่นิดเดียว
เออ แล้วก็คือแบบเหลือบมองซ้ายเหลือบมองขวาดูพัดลมเอ้ยไม่ใช่พายุมันอยู่ที่หัวผู้ใด <laughs> มันอยู่ที่หัวผู้ใดไม่รู้ไม่รู้ครับมันผ่านไปมันอยู่ที่กัน
ไม่ใช่
เอ้ยเอาไปลงเล็งเพื่อน
ขอบคุณนะครับที่มารับ
เอ้ยไม่เล็งคนบักระเบิดดีใจจุงเบย
หืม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  อย่ามายุ่งกับผม ไป
ไม่เล็งคนบักระเบิดดีใจจัง
เลิศ
เลือดสแลนแตนมากเลยครับเนี่ย
อ่าฮะเป็นการลง World Boss ที่สงบสุขจังเลย
โอ้โหมิวทำ damage เกือบ50 ล้านพี่ดู
ไม่แบ่งเพื่อนเลย
เฮ้ยขนาดนี้นี่คือเอ้ยต่อให้พี่บักระเบิดพี่ก็ได้20ชิ้นนะเดี๋ยวพี่ต้องเช็คก่อน
ใช่ครับได้ครับ
ได้เพราะว่า damage พี่ถึง
ถ้าพี่ยิงไปด้วยทำ damage ไปด้วยได้ครับได้ ได้20 ชิ้นเท่ากัน ถ้า damage 15 ล้านขึ้นไป
โอ้ หยดเยอะ
คุ้มเลยครับเนี่ยลงหกคนเนี่ย
แต่เหมือนคนสุดท้ายถ้าเกิดว่า damage ของเขาอยู่ที่ ประมาณ10 15ล้านนี่เขาก็น่าจะได้ประมาณ18ชิ้น19ชิ้น18ชิ้นเนี่ยไม่ได้20แต่เขาก็ได้เยอะอยู่เพราะว่าคนช่วยยิงน้อยเออได้เยอะอยู่
ได้เยอะครับ เกือบ 20ประมาณ18 19
20 มั้งเพราะว่าวันนั้นผมคนเต็มห้องผมก็ได้ไม่ถึง15 ล้านผมยังได้20ชิ้นเลย
ต้องคนเยอะด้วยใช่ไหมเนี่ยถึงจะนับเนี่ยพี่
ไม่เราต้องรอดู
แต่ได้ที่แปดได้ที่เก้านะ
อืม
สิบได้14ได้13 ล้านก็ยังได้20ชิ้นเลย มันวัดคะแนนยังไง
ไม่รู้ครับ
stat คะแนนในการทำ damage ครับ มันไม่ได้อยู่ที่ลำดับอะอยู่ที่
ฮ่าพายุทำอะไรพี่ไม่ได้
เอ damage ล้วนๆเลย หืมหืมหืม
damage แล้วก็จำนวนคน
ดีมากดีมากบิวแทงไว้พายุอะแทงไว้เพื่อพี่แทงไว้แทงไว้เพื่อพี่
เออเออ แล้วมันทำไมมันโดนลาบทำไมมันมาลาบโดนลาบทอดแทนล่ะ
มัวแต่โลกโลกแล้วก็ดูพายุจนพายุหายไป ผมก็บึ้มบั่มบึ้มบั่มเออ โอ้ย มันสงบสุขเหลือเกินพี่น้อง
<chuckles>
ต้องแคปแคป
เราทำได้ว่ะเออทำได้เฉย
แคป แคปลงหน้า แคปด้วยว่านี่
โอ้จบภายใน 9
เออ
เออบอส
นาทีปะเนี่ย
ทำได้เฉย งงมาก นี่แสดงว่าเราตั้งใจปุ๊บมันก็ทำได้ปกติตุยเป็นหลายๆคิว
เอาเรื่องจัด
เออ
พวกเรานี่หล่อเทเลย
ปกติไม่มีลาบทอดไง
เฮ้ย
ดูดิ
ใช่แล้วครับ MVP ได้แก่ลาบทอดครับเขาแบบอบกอด damage ทุกอย่างไว้ อะไร